ช่วงนี้นะครับกระแสโซเชียลนี้ต้องยอมรับฮะว่าเรื่องของ THEiCON นี่มาแรงจริงๆ แต่ทุกคนฮะสังเกตไหมครับว่าตอนนี้กำลังมีธุรกิจอีกหนึ่งตัวที่กำลังเป็นที่พูดถึงในช่วงนี้โดยเฉพาะในเพจอีซอขยี้ข่าวนะครับนั่นก็คือ b:hip ของคุณฟลุ๊ค เกริกพลนั่นเองทำไมถึงถูกวิพากษ์วิจารณ์บริษัทนี้เขาเป็นบริษัทแบบไหนทำอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้เพียวสรุปให้ฟังครับ เริ่มต้นจากการทำความเข้าใจแล้วก็ทำความรู้จัก b:hip กันก่อนนะครับ b:hip เนี่ยเป็นบริษัทของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเป็นบริษัทที่ผลิตแล้วก็จำหน่ายอาหารเสริมเพื่อสุขภาพและก็สารต้านอนุมูลอิสระครับโดยบริษัทนะครับเปิดดำเนินการมาแล้วกว่า สิบห้า ปี แล้วก็เริ่มมาที่ประเทศไทยในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับปัจจุบันก็ผ่านมาแล้ว สิบสาม ปีด้วยกันปัจจุบันนะครับ b:hip มีสาขาใน สามสิบ ประเทศทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยของเราด้วยครับที่สำคัญนะครับ b:hip ยังมีผู้บริหารที่คนไทยหลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีนั่นก็คือคุณฟลุ๊ค เกริกพล มัสยวานิชซึ่งเคยระบุไว้นะครับว่าเขาเนี่ยเป็น ซี อี โอ ของบริษัทส่วนอีกหนึ่งท่านที่สำคัญเลยก็คือคุณเลลานีเจรวนนท์ครับซึ่งดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการในภูมิภาคเอเชีย แล้วทำไม b:hip ถึงเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลมีเดียในปัจจุบันนะฮะก็คือตอนนี้ b:hip นะครับเขาถูกวิพากษ์วิจารณ์หลังจากที่มีการโพสต์ในเพจอีซอขยี้ข่าวครับซึ่งเป็นเพจดังในโซเชียลมีเดียนะครับได้รับการร้องเรียนเกี่ยวกับบริษัทนี้เข้ามาเยอะมากๆโดยเฉพาะเรื่องที่ว่าบริษัทนี้เขาเน้นเจาะกลุ่มลูกค้าไปที่เด็กจบใหม่แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าลักษณะการทำงานคล้ายกับแชร์ลูกโซ่เลยหลายคนในคอมเมนต์ยังระบุด้วยนะครับว่ามีการชักชวนให้ลงทุนด้วยเงินจำนวนมากทำให้เกิดความไม่พอใจในหมู่ผู้บริโภคครับหลังจากที่เรื่องนี้ถูกเปิดเผยไปนะครับทำให้ผู้บริหารหรือว่า ซี อี โอ ของ b:hip เนี่ยเขามีการตั้ง ไอ จี ของตัวเองนะครับเป็นแบบ private รวมถึงคุณฟลุ๊ค เกริกพลด้วยครับที่ตอนแรกใน ไอ จี ของเขานะครับมีการตั้งคำว่า b:hip ซี อี โอ ไว้ในโปรไฟล์ของตัวเองหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยเขาก็ลบคำนี้ออกไปรวมถึงการลบรูปภาพหลายร้อยรูปนะครับออกจาก ไอ จี ของตัวเองหลายคนก็ตั้งคำถามนะครับว่าสิ่งที่คุณฟลุ๊คทำตอนนี้มันจะส่งผลกระทบอะไรต่อบริษัท b:hip หรือเปล่า ส่วนความแตกต่างระหว่าง b:hip กับ THEiCON แตกต่างกันอย่างไรใช่ไหมครับจริงๆต้องอธิบายแบบนี้ครับว่าทั้งสองบริษัทนี้มีรูปแบบการขายที่คล้ายๆกันแล้วก็มีการอ้างนะครับว่าทั้งสองบริษัทเป็นบริษัทที่ขายตรงเหมือนกันทั้งคู่แต่อาจจะแตกต่างกันตรงที่สินค้าของทั้งบริษัทไม่เหมือนกันครับรวมไปถึงโครงสร้างของธุรกิจด้วยเอาอย่างนี้ฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันมีคนเข้ามาคอมเมนต์ในเพจอีซอขยี้ข่าวด้วยนะครับบอกว่ามันคือธุรกิจแชร์ลูกโซ่ครับบอกว่ามีการเชิญชวนคนมาอบรมนะฮะแล้วก็มีการให้เราลงทุนเปิดบิลหาคนมาทำต่อชักชวนลงทุนแบบนู้นแบบนี้มีการอวดรวยขายฝันนะฮะแล้วก็มีการบอกด้วยว่าที่พวกเขารวยเนี่ยมาจากการขายตรงที่พีคสุดๆนะฮะขนาดบางคนไม่มีตังค์เนี่ยยังมีการกล่อมหรือว่าใช้จิตวิทยาในการพูดคุยนะครับเชิญชวนให้เขาเนี่ยไปยืมเงินจากญาติเพื่อมาเปิดบิลกับทาง b:hip อีกด้วยเรื่องนี้ก็ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนสนใจนะครับอาจจะต้องรอ b:hip ออกมาชี้แจงนะครับว่าเป็นอย่างไรหรือว่าใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเคยมีประสบการณ์ทำธุรกิจกับ b:hip แบบไหนเชิญชวนไปอบรมอย่างไร ลองคอมเมนต์เข้ามาเพื่อแชร์ประสบการณ์ให้กับทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีม SPRiNG ของเราด้วยครับ